และเนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีแห่งการประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์นะครับ พระโอรสองค์เดียวในสมเด็จพระเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถมูลนิธิจุลจักรพงษ์บุญนิธินะครับนำโดยหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์พระธิดาพระองค์เดียวนะครับ จึงได้จัดนิทรรศการ 100 ปีจุลจักรพงษ์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์จุลที่บ้านจักรพงษ์ท่าเตียนแห่งนี้นะครับ วังจักรพงษ์สร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกครับ เป็นอาคารตึกสไตล์อิตาเลียนวิลล่า สร้างโดยสถาปนิกชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นผู้ออกแบบสถานทูตอังกฤษที่ถนนวิทยุครับ ตอนหน้ามี2ชั้น ส่วนปีกซ้ายตอนในก่อสูงขึ้นเป็น3ชั้น และก็มีหอสูงหลังคาทรงโดมอีกชั้นหนึ่งครับ ส่วนที่เป็นหอสูงเป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเจ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงห้องนั่งเล่นจะทำเป็นกระจกทรงโค้ง เพื่อให้สามารถมองเห็นบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างเต็มตาครับ สำหรับห้องนี้นะครับ ก็เป็นห้องทรงงานครับ พระองค์จุลนะครับท่านเสด็จไปศึกษาที่ประเทศอังกฤษนะครับ และทรงจบการศึกษาจากโรงเรียนฮารอลนะครับ และมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ครับ ต่อมานะครับ ได้ทรงอุปถัมภ์และสนับสนุนพระองค์พีระ นักแข่งรถให้ได้รับชัยชนะนำธงไตรรงค์ไปโบกสะบัดในยุโรปเมื่อ 70 ปีที่แล้วนะครับ และที่ห้องทรงพระอักษรของพระองค์จุลนั้นนะครับ ผู้ชมก็จะได้เห็นหนังสือต้นฉบับ เกิดวังปารุษ ผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของพระองค์จุลที่พิมพ์มามากถึง 13 ครั้งครับ และหนังสือเจ้าชีวิต1 ใน 100 หนังสือที่คนไทยควรอ่าน รวมทั้งถ้วยรางวัลจากการแข่งรถมากมายครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็นโถงหลังบ้านครับ ซึ่งจะมีลำดับเหตุการณ์มากมายนะครับ ที่เกิดขึ้นในพระชนชีพของพระองค์จุลนะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวครับ ในห้องครัวนะฮะก็จะมองทะลุมาเห็นห้องรับประทานอาหารซึ่งอยู่ทางด้านนี้นะครับ รวมถึงเราจะได้เห็นนะครับ ภาพวาดโบราณมากมายนะครับ และก็ตู้โชว์ที่มีเครื่องเบญจรงค์ต่างๆ มากมายเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นนะครับ แต่ละห้องก็จะมีบอร์ดเขียนอธิบายสิ่งของต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ ทำให้เราได้เห็นวิธีการจัดบ้านสมัยต้นศตวรรษที่ 19 นะครับ โดยที่ว่าเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นเนี่ยได้มาจากวังปารุษบรรยากาศก็จะเป็นแบบบ้านของจักรพงษ์แท้ๆเลยครับ